เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Last Day on Earth นะครับผมคุณผู้ชมครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวที่เก็บของนะครับว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมันเก็บอะไรบ้างนะครับผมคุณผู้ชมก็เอาเป็นว่าก่อนไปรับชมคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็ใครที่อยากได้ของตกแต่งฤดูกาลนะครับก็สามารถทักมาได้เลยนะครับผมผมรับทำอยู่นะครับผมก็รายละเอียดก็ตามรูปภาพนี้เลยนะครับแล้วก็รับลุยตามสถานที่ต่างๆนะครับยังไงก็ทักมาได้เลยนะครับที่ Facebook นะครับผมคุณผู้ชมก็สำหรับของชิ้นแรกที่ผมจะพามาดูนะครับก็จะเป็นโกดังนะครับโกดังเนี่ยก็จะเอาไว้เก็บของต่างๆนะครับเกี่ยวกับพวกของก่อสร้างนะครับผม ก็สำหรับช่องช่องหนึ่งนะครับผมก็เก็บของสูงสุดนะครับสามร้อยชิ้นนะครับ ก็ส่วนรายละเอียดของก็ตามนี้เลยนะครับผมนี่นะครับก็มีพวกแผ่นเหล็กนะครับไทเทเนียมนะแผ่นอลูนะครับแผ่นไม้โอ๊ก แผ่นเหล็กนะครับแผ่นไม้เอสนะครับเหล็กแท่งนะนี่เลยหินนะครับแล้วก็แผ่นไม้สน นี่ครับตามนี้เลยนะครับผม ของที่เก็บนะครับประมาณนี้นะครับผม ก็ชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นตู้ชัยชนะนะครับสำหรับตู้ชัยชนะนะครับผมคุณผู้ชมครับอันนี้ก็จะเอาไว้เก็บของตกแต่งนะครับอย่างเช่นพวกต้นไม้หรือว่าพุ่มไม้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะเอาต้นไม้นะครับนี่นะครับพวกนี้นะครับเอาไปใส่ที่ตู้ชัยชนะให้ดูนะครับผมก็สำหรับตู้ชัยชนะเนี่ยเก็บแต่ของพวกนี้อย่างเดียวนะครับผมของอย่างอื่นเก็บไม่ได้นะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับนี่ครับอันนี้อย่างเช่นพวกต้นไม้ครับต่อไปนะครับนี่เดี๋ยวผมจะเอาพุ่มไม้ให้ดูนะครับผม นี่นะครับนี่ไว้เก็บของพวกนี้แหละครับผมคุณผู้ชมครับสำหรับตู้ชัยชนะนะ ชิ้นต่อมานะครับผมคุณผู้ชมก็จะเป็นตู้เย็นนะครับซึ่งตู้เย็นก็แน่นอนครับไว้เก็บพวกของกินต่างๆนะครับ ก็ตู้เย็นที่จริงนะครับสามารถเก็บน้ำได้ด้วยนะแต่ว่าผมจะเอาน้ำเก็บไว้อีกที่หนึ่งนะครับผม สำหรับตู้เย็นก็จะเอาไว้ใส่ของพวกนี้แทนนะครับผมชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นตู้ยานะครับก็ตามชื่อเลยนะเอาไว้เก็บยานะครับผมไว้เก็บยาต่างๆเลยนะ นี่นะครับพวกเซรุ่มพวกยาเม็ดอะไรนะครับผม ตามนี้นะครับผมแล้วก็ ต่อมาก็คือนี่ครับเป็นตู้อีกรอบนะครับแต่ว่ามันจะเขียนว่าบาร์นะครับผมก็ตามนี้เลยนะคุณผู้ชมครับเอาไว้เก็บพวกน้ำพวกเหล้านะครับหรือพวกเบียร์ต่างๆเลยนะ ก็ตามนี้นะครับผม สำหรับชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นที่เก็บขยะนะครับผมก็สำหรับที่เก็บขยะก็รายละเอียดตามนี้เลยนะครับพวกนาฬิกาแฟลชไดรฟ์นะครับไฟฉายนะโทรศัพท์กล้องถ่านนะครับบุหรี่ หลอดไฟ ตามนี้นะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นกล่องแบ่งช่องนะครับสำหรับกล่องแบ่งช่องนี้ก็ตามนี้เลยนะครับผมรายละเอียดนะ ก็มันจะแยกเป็นโซนๆให้เลยนะครับสำหรับแต่ละกล่องนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นลังอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับก็ตามชื่อเลยนะคุณผู้ชมครับก็ไว้เก็บเกี่ยวกับที่เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างนะครับผม ชิ้นต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นแผงเย็บปักนะครับก็จะได้จากกิจกรรมล่าสุดนี้นะครับผมก็ตามชื่อเลยนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกผ้านะครับพวกหนังสัตว์ต่างๆเลยนะครับแล้วก็สามารถเก็บเชือกได้ด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็รายละเอียดตามนี้เลยนะครับ สำหรับชิ้นต่อมานะครับผมก็จะเป็นแท้งเชื้อเพลิงนะครับอันนี้ก็ไว้ใส่น้ำมันนะครับแล้วก็เราสามารถเติม ให้กับมอเตอร์ไซค์ เอ ที วี แล้วก็เรือกดเติมได้ทันทีเลยนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับที่เก็บของแต่ละอย่างนะครับผมคุณผู้ชมครับครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับผมคุณผู้ชมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับก็สำหรับคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรที่ไหนครับก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับผมคุณผู้ชมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ